มีคนแกล้งน้าติ้ดด้วย เอานะ แกล้งน้าติ้ด มันคันเนี่ยเงินออกหมดยัง
ไม่ออก
เอาอะไรมาใส่น้าติ้ด เอาอะไรมาใส่น้าติ้ด เจ็บเจ็บ อือหืออือหือ อือหืออือหือ เหมือนรักแหละดูออก <laughs> เจ็บ
ไอแดง
ใครแกล้ง ห้ามกัด เจ็บไหม เจ็บแล้วเปียน้าติ้ดทำไม
ไม่เอา
ไหนอะไรในมืออะ จับอะไร
จับได้ยังไงเนี่ยพี่ขนลุกเลยไม่ชอบ ไม่เก็บแล้ว เดี๋ยวฟ้องลุงต้นนะ ไปฟ้องลุงต้นนะ เออ
จับอะไรเมื่อกี้จับอะไร
เห็นนะลูก
ถามครับถามครับหน้าผีทำยังไงนะ แห่ด้วย แห่น่ากลัวไหมน่ากลัวปะ น่ากลัว
นี่กินได้เหรอ
ตีกินได้ แล้วทำกินได้เปล่า กินได้เหรอ ผมไหม
Oh no!
Very good good job โอ้ พูดจ๊อบโอเค นะเดี๋ยวป้าตุ้ยอุ้มแดดร้อนเอาไหม ลด10 บาทก็ถูกเยอะแล้ว เอาป่ะ
ไทม์ เอารองเท้าใครมาใส่ รองเท้าใคร
อืม
รองเท้าคนสวย <laughs> แล้วหนูใส่สวยไหม สวย ชอบเหรอ
ไม่ด้วย
อันไหนไม่สวย
นี่ด้วยแบบ
อันไหนสวย
ด้วยอ่ะ ไม่ได้ตรงนะ
เต้นให้ดูด้วยดิ ใส่แล้วก็เต้นให้ดูด้วย ดูทุกคน ดีใจด้วยคุณได้ลูกสาว ไปไหน ไปแล้ว
โอ้ย เยี่ยว โอ้ย เยี่ยว
ไปไหน
นี่หนู นี่หนู นี่หนูไหน นี่หนูไหน
ฮะ
นี่หนูไหน
หนมอะไรอ่ะ เอา <laughs> ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ หนูทำอะไรอ่ะ อ้าว ไม่ลง อะไรนะ
ได้ดองแหวน
ใส่กล่องไปแล้ว อ๋อ กว่าจะแปลได้แต่ละคำ แล้วหนูจะไปไหน จะไปไหน
เยี่ยม ตัด
ไปไหนนะ ไปเที่ยวตัด เที่ยวโลตัสเหรอ โอ้โห มีตังค์เปล่า มีกี่บาท ไหนเดี๋ยวขอดูตังค์หน่อย โอ้มีนี่เหรอ มีนี่เหรอ โอ้โห แล้วคุณจะไปไหนอ่ะคุณจะไปไหนอ่ะ ฮะแล้วคุณล็อกบ้านไว้แล้วคุณจะเปิดยังไง เออ ไป ตามไป ตามไปสิ อ่ะทำอะไรอ่ะ
ดูพื้น
ถูพื้นโอ้โห ขยันขึ้นมาอีก แล้วไหนน้ำไหนน้ำถูพื้น
น้ำถูพื้น
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ โอ้โห อ่ะถูถูถู
มันก็ถูบ้าน ได้โต๊ะรีดผ้ามาแล้วทุกคน วางอ่ะวาง แล้วทำอะไรต่อเนี่ย
โอ้โอ อื้อหือฉลาดมาก
อุ้ย
อื้อหือ
ตั้งเลยอ่ะ
ถ้าเราตั้งไม่ได้ทำไง ให้ใครช่วย
ช่วยหน่อย
ฮะ
ดาวดา
อ่ะ
วดาวดา
อ่ะ
ว
เอาพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆน้าติ๊ดช่วยหน่อยครับ
ช่วยหน่อยครับ
หันมามองแล้วก็ยิ้มหวานช่วยหน่อยครับ
ช่วยหน่อยครับ
วันนี้ ถ้าทุกคนเจอแบบนี้ ถามจริงว่าคุณจะช่วยหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ช่วยนี่ก็ ไม่ได้ละ อ้อนเก่งจัด อ่ะน้าติ๊ดทำให้ละอ่ะ แล้วทำไงต่อทีเนี้ย
ตู่
อ่ะแล้วยกขึ้นแล้วยกไปไหนอ่ะ
เอาเรามาเอาไว้ใช้อย่างนี้ใช่ป่ะถูอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห
ไปแล้วทุกคน ไปไหน
4 4 5 6 7
โอ้โห นับ1 ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษ เก่งยังเลยวะ ตอนนี้ก็หลับไปแล้วนะทุกคน หมดฤทธิ์ หลับปุ๋ยเลย ตอนนี้แสบของเราก็ได้หมดฤทธิ์หลับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมารอดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปขึ้นมา ขอบคุณค่ะ